กาวมันทำให้วัสดุ 2 ชิ้นติดกันได้ยังไงนะ ทุกคนคงเคยใช้กาวกันมาบ้างแล้ว แล้วเราก็จะงงสงสัยว่ากาวมันทำหน้าที่อย่างไร เอาง่ายๆแล้วกันนะคุณบิ๊กเล่าเป็นอย่างนี้ก็คือนะกาวจะทำตัวเป็นสะพานโพลิเมอร์นะที่เชื่อมระหว่างวัสดุ 2 ชิ้น A กับ B แล้วกันนะด้านหนึ่งของโมเลกุลกาวจะไปยึดกับวัสดุผิวของ A แล้วอีกด้านหนึ่งของกาวก็จะไปยึดกับวัสดุผิว B โดยตรงกลางจะเป็นฟิล์มกาวบางๆ ซึ่งมีแรงยึดเหนี่ยว ที่ทำให้ A กับ B ผูกติดเข้าหากัน แล้วกาวมันทำงานยังไงมันถึงทำตัวเป็นสะพานโพลิเมอร์ได้หลักๆมีอยู่แค่ประมาณ 3 แบบด้วยกัน วิธีแรกเลยนะเป็น mechanical interlocking ซึ่งกาวจะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในรูพรุนหรือโครงสร้าง แล้วพอน้ำระเหยออกตัวมันก็จะแข็งนะทำตัวเหมือนเป็นหมุดนะยึดระหว่างวัสดุ A กับ B กาวพวกนี้ได้แก่กาวลาเท็กซ์นะกาวไม้ที่เราคุ้นเคยนะเหมาะกับวัสดุที่มีโครงสร้างเป็นรูพรุนมีร่องต่างๆ เช่นกระดาษนะเช่นไม้ วิธีที่ 2 เป็นแบบ physical chemical adhesion คือกาวประเภทที่อาศัยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้องๆม.4 ที่เรียนพันธะไปแล้วจะคุ้นเคยกันดีนะครับแรงยึดเหนี่ยวเหล่านี้ได้แก่นะแรงวันเดอร์วาลนะพันธะไฮโดรเจน ตัวอย่างเช่นกาวร้อนใครเคยใช้ปืนกาวบ้างแต่พวกนี้จะเป็นนะไซยาโนอะคริเลตมีกลไกในการทำงานก็คือนะไอ้เจ้าแท่งกาวที่เราใส่เข้าไปในปืนกาวเนี่ยซึ่งเป็นไซยาโนอะคริเลตเมื่อเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันนะทำปฏิกิริยากับน้ำกับความชื้นในอากาศ จะทำให้โมเลกุลเชื่อมต่อกันเป็นสายยาวเป็นโพลิเมอร์และมีขั้วมากๆ สามารถทำให้เกิด hydrogen bond แล้วก็ dipole interaction ได้ ดังนั้นกาวประเภทนี้จึงเหมาะกับนะโลหะนะเซรามิกแล้วก็พลาสติก วิธีที่ 3 เป็นแบบสุดท้าย อันนี้จะเป็น chemical bonding คือกาวที่เกิดเป็นพันธะเคมีถาวร เป็นพันธะโคเวเลนต์จริงๆ เช่นนะกาวอีพ็อกซี่นะเป็นกาวที่ต้องผสมนะเรซินอีพ็อกซี่เข้าไป กับสารเร่งแข็งนะเพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันนะโดยระหว่างเกิดปฏิกิริยาไอ้เจ้าอีพ็อกซี่ตัวนี้นะจะเปิดพันธะออกเกิดเป็นโครงสร้างนะพันธะโคเวเลนต์ใหม่ เพื่อยึดเกาะกับพื้นผิวนะที่แข็งแรงแล้วก็แน่นแล้วก็ทนทานมากๆเลย วันนี้เราก็ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับกาวไปแล้วคราวหน้าคุณบิ๊กจะเอาเรื่องวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจอะไรมาไขให้ฟังอย่าลืมติดตามกันนะครับ